ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ หยิบกล้องส่องพระวันนี้ เราจะรวบรวมนำเรื่องราวของหลักการพิจารณาพระเครื่อง และวัตถุมงคลยอดนิยมรุ่นต่างๆ มานำเสนอให้ได้รับชมกันอีกครั้ง ว่าจะมีหลักการพิจารณาจุดตำหนิต่างๆอย่างไร ซึ่งจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลรุ่นไหนกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันครับ
โหนี่คือเหรียญหลวงพ่อจงนะครับอ่า นะครับเหรียญหลวงพ่อจงนะครับเหรียญนี้นะที่อยู่บนมือผมนี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์หน้าเล็กนะครับถามว่าหน้าเล็กดูอย่างไรนะครับหน้าเล็กกับหน้าใหญ่เนี่ยคนละพิมพ์กันนะครับแกะบล็อกคนละครั้งเลยหน้าเล็กก็คือหน้าท่านเนี่ยเล็กนะครับแล้วเหรียญก็จะมีลักษณะที่เล็กกว่านะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้หยิบขึ้นมานะครับจุดสังเกตเลยนะครับต้องดูนี่เลยครับ ใบหน้าของเหรียญนะครับ อ่าเหรียญโบราณนะครับจะมีลักษณะที่ลึกนะครับใบหน้าจะลึกมากนะครับลึกนะครับ ตาเป็นเม็ดเลยเป็นตาลึกเข้าไปนะครับ อ่าบนเหรียญก็จะมีผดอ่ามีผดบ้างไม่มีผดก็ได้นะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะจำนวนการปั๊มพอสมควรแล้วก็ต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยพระเนี่ยไม่ได้ปั๊มทีเดียวแล้วจบนะครับบางทีอาจจะ สร้างมา หนึ่งร้อยเหรียญนะครับสองร้อยเหรียญนะครับไม่พอก็ไปปั๊มเพิ่มปั๊มเรื่อยๆนะครับปั๊มเรื่อยๆจนได้จำนวนคนได้ครบแล้วเขาถึงจะเขาถึงจะหยุดในการปั๊มเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยบล็อกที่วางไว้เนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดนะครับอ่ามันก็เกิดขุมสนิมเกิดอ่าต่างๆมันก็เกิดผดขึ้นได้ไม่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 เป็นไรนะครับไม่เป็นไรจริงๆแล้วไม่เป็นไร นะครับอ่าดูใบหน้าก่อนนะครับดูใบหน้าคมลึกนะครับ เส้นสังสติมีเสี้ยนวิ่งนะครับตามซอกล่องแขนนะครับซอกแขนซอกมือ นะครับมีล่องวิ่งนะครับมีเสี้ยนวิ่งนะครับอ่ะเสร็จแล้วดูตัวยันครับดูตัวยันตัวยันเนี่ยนะครับหนังสือจะเป็นแท่งคมชัด นะครับแท่งหนังสือจะเป็นคมชัดนะครับลายกระหนก เม็ดไข่ปลาพวกนี้นะครับจะเป็นเม็ดคมชัดนะครับเป็นสันคมตัวหนังสือเป็นสันคมนะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูตำหนิในพิมพ์นะครับตำหนิในพิมพ์นะครับที่ดูตามอ่าแบบเดิมนะครับอ่ารุ่นเก่าเขาจะดูพอพานตรงนี้นะครับพอพานคำว่าหลวงพ่อเนี่ยมีรอยแตกเห็นไหมครับ อ่าต่อเต่ามีรอยแตกอันนี้ดูแบบโบราณนะครับดูแบบโบราณแต่ก็ใช้ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรอยแตกแต่คือเก๊เนี่ยมันจะมันก็แตกนะแต่เก๊แตกแล้วมันจะตื้นนะครับ อ่าพอพานนะครับตัวพอพานเนี่ยมันจะแตกแล้วมันจะทะลุลงมาข้างล่างเห็นไหมครับ เนี่ยพอพานนะครับจะมีเส้นแตกมาแล้วก็ทะลุลงมาข้างล่าง นะครับเดี๋ยวให้ดูปึ๊บนะเห็นไหม เห็นไหมครับแตกทะลุลงมานะครับส่วนต่อเต่า นะครับส่วนต่อเต่านะครับก็จะมีเส้นแตกบางๆตรงนี้นะครับเส้นแตกนี้ต้องคมชัดนะครับ อ่าเห็นไหมครับเส้นแตกนี้นะต้องคมชัดนะครับคมชัดนะครับอ่าตัวนะนะครับตัวนะตัวนะในกลมๆนะครับก็จะมีเม็ดข้างบนหัวนะ นะครับอันนี้ดูการดูแบบโบราณเลยนะครับโบราณเลยนะครับอ่าเป็นรอยเส้นแตกนะครับอ่ามีเม็ดนะครับอ่ะนะครับเสร็จปุ๊บอ่าตรงต้องบอกว่าตรงข้างบนนะครับตรงข้างบนเนี่ยนะครับตรงข้างบนนะครับตรงยันนะครับตรงนี้มันจะมีเส้นซ้อนเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับมีเส้นซ้อน นะครับมีเส้นซ้อนแตกเล็กๆแล้วก็มีเส้นแตกตรงนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันนะครับอ่าเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม แตกเป็นเส้นซ้อนเห็นไหมครับ อ่าชัดเจนชัดเจนนะครับอ่านะครับเม็ดไข่ปลานะครับเม็ดไข่ปลาคมชัดใต้นี้จะมีเม็ดซ่อนอยู่ประมาณ สามสี่ เม็ดตรงนี้นะครับใต้นี้ใต้ซุ้ม เห็นไหมครับเป็นขีดๆเล็กๆเห็นไหม อ่าอันนี้เห็นชัดเลยอันนี้เห็นชัดเลยนะครับเห็นชัดเลย นะครับ อ่าเห็นไหม นะครับเราส่องเอียงพื้นเหรียญนะครับเหรียญจะมี ความคมนะครับเหรียญจะมีความคมจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนบนพื้นเหรียญเลยเหรียญไหนปั๊มตึงๆจะมีเสี้ยนอ่ามาดูของผมบ้าง อ่านี่ครับผมจะให้ดูตรงนี้นะครับอ่าส่วนของผมเนี่ยจะให้ดูในร่องมือตรงนี้นะครับ ร่องมือนะครับจะมีเส้นแตกเส้นเล็กๆอยู่หลายๆเส้นนะครับอยู่ใต้นี้นะครับอ่าถ้าถ้าของแท้นะครับจะสึกแค่ไหนเนี่ยท่านก็เห็นนะครับ อ่าเป็นเส้นแตกเล็กๆนะในมือเลยนะครับ ใต้มือนะครับใต้มือ นะครับแล้วก็ในมือที่ซ้อนนี่นะครับจะมีเสี้ยนเล็กๆเนี่ยในมือเลยนะครับในมือนะ อ่าในมือที่ทับกันนะครับ อ่าท่านดูดีๆนะครับเห็นไหม เล็กๆเล็กๆเต็มเลยนะครับเล็กๆเล็กๆเต็มเลยนะครับ ในวงแขนก็จะมีเสี้ยนขนแมววิ่งนะครับ ตามสังกติต่างๆพวกนี้ก็จะมีเส้นขนแมววิ่งชัดเจนนะครับ วิ่งแบบชัดเจนนะครับอ่ะพอดูหน้าหมดแล้วนะครับอ่าหูเนี่ยหูเจาะนะครับหูเจาะแบบเล็กๆนะหูเจาะไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ใส่ห่วง นะครับพอดูหมดแล้วนะครับให้พลิกหลังพอพลิกหลังนี่รู้เลยเก๊แท้ดูง่ายเลย นะครับพอพลิกหลังมานะครับเหรียญจะเป็นแอ่งกระทะเล็กๆนะเป็นแอ่งกระทะบางๆเป็นแอ่งกระทะนะครับบางๆนะครับไม่เยอะไม่เยอะมากนะครับเป็นแอ่งกระทะนะครับเห็นไหม เสร็จปุ๊บนะครับตัวหนังสือพวกนี้นะครับคมชัดนะครับเป็นแท่งเป็นสันเดี๋ยวให้ดูตัวหนังสือก่อนนะ อ่าตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันนะครับเห็นไหม เป็นคมชัดเป็นแท่งเป็นสันนะครับ อ่านะครับในยันนะครับในยันนะครับอ่าก็จะมีจุดนี่รอยแตกนะครับเป็นแง่งออกมานะครับตรงนี้เป็นแง่งเป็นจุดนะครับ อ่าตรงนี้แตกนะครับตรงนี้แตกเป็นยันออกมานะแตกออกมาตัวพุทธตัวนี้ นะครับมีรอยแตกเล็กๆเล็กๆนะครับอ่าออกมานะครับตัวนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วครับ ต้องบอกเพื่อนๆครับ ตรงกลางนะครับ ยันสองตัวนี้นะครับ บางทีก็ติดคมนะครับ บางทีก็จะแบนนะครับ บางทีตัวนี้ก็จะแบนนะครับสองตัวนี้ก็จะแบนตัวนี้ก็จะคมแล้วแต่นะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยเป็นแอ่งกระทะเห็นไหมครับเหรียญมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับพอท่านดูยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านดูครับขอบปิ้นตั้ง อันนี้ต้องมีนะครับ ต้องต้องปิ้นตั้งแบบนี้ทุกเหรียญเป็นขอบกระด้งเลย นะครับ เนี่ยอันนี้ปิ้นตั้งทั้งเหรียญเลยนะครับ เป็นขอบกระด้งเลย นะครับอ่าถ้าปิ้นอย่างเงี้ยปิ้นเป็นสันขอบกระด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ แท้เลยหูเจาะนะครับ เป็นปีๆแบบนี้นะครับ หูเจาะนะครับบานๆนะครับ เจาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เจาะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายครับ ผมเคยบอกเรื่องตัวตัดไปแล้วนะครับ เป็นตัวตัดโบราณนะครับ เป็นตัวตัดโบราณนะครับนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีบ้าง นี่เห็นชัดๆเลย เนี่ย มันจะมีบ้างสองบ้าง เนี่ยขีดเนี่ยบ้างฮะเห็นไหมเห็นบ้างไหม พลิกมานี่เห็นเลยนะครับ ฝั่งขวา ขึ้นมานะครับ ฝั่งฝาขวาขึ้นมานะครับ จะเป็นร่องตรงนี้ อ่าเป็นร่องเลยหยาบๆนะครับ แล้วก็จะมีขีดนี่เห็นไหม ขีดเนี่ยหนึ่งสองสามชัดๆเลย นะครับ มุมล่างมีขีดหนึ่ง นี่ชัดๆเลยเอาขีดใหญ่นะ ตัวตัดจะหยาบๆนะครับ เป็นตัวตัดโบราณ ตัวตัดจะหยาบๆนะครับอ่าตัวตัดจะหยาบๆนะครับ อ่าความสำคัญคือนะครับความสำคัญของเหรียญคือนะครับหนึ่งเลยนะครับคมชัดนะครับสองเป็นแอ่งกระทะนะครับ ขอบเป็นกระด้งมีปิ้นตั้งสามตัวตัดซ้ายขวานะครับ ถ้ามีแท้หมดนะครับอ่ามีแท้หมดนะครับ อ่ะเหรียญนี้ดูง่ายๆนะครับ หยิบขึ้นมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นเหรียญเล็กเขาเรียกว่าเหรียญหัวแหวนนะครับเหรียญหัวแหวนนะครับหรือบางคนก็เรียกเหรียญสแตมป์นะครับ แต่ว่าสแตมป์จริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้ ผมถือว่าผมเรียกว่าเหรียญหัวแหวนแล้วกันนะครับ จะเป็นเหรียญลงถมครับ อ่าเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินหลังเรียบนะครับ แล้วลงถมนะครับ ลักษณะการดูนะครับ ดูถมพวกนี้ถมมันจะแน่นๆนะครับ แล้วพวกนี้มันจะเป็นตัวขุดนะครับ ตัวแกะลายนะครับพวกนี้พวกนี้ลายพวกนี้เขาจะแกะลายลงไป ขีดเขียนลายลงไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่องกล้องให้ดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับอ่ะนะครับอ่ะมันมองไม่เห็นอีก แป๊บหนึ่งนะครับแม่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวล่นจอนิดหนึ่งนะครับ โอเคอ่านี่ครับอ่ะเขาจะขีดลายลงไปไหมครับ แล้วเขียนไว้เลยว่าหลวงพ่อจงนะครับ แกะลายนะครับ อ่าเป็นแผ่นเดียวของเก๊เนี่ยนะครับ ของเก๊เนี่ยนะครับ ส่วนมากนะครับจะไม่แกะลงไปแบบนี้นะครับ จะไม่ขุดละเอียดแบบนี้นะครับ ลายจะไม่ละเอียดแบบนี้ อันนี้เขาจะขุดเหมือนเลยนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อจงเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นเงินธรรมดานะครับ ก็ข้างกันส่วนมากข้างจะเลื่อยนะครับทำทีละอัน พวกนี้นะครับ แกะทำทีละอันนะครับ อ่าก็จะมีต้นแบบแบบนี้นะครับ อ่าต้นแบบในการแกะนะครับ ก็แกะมาจากรูปนะครับ มีหลายลักษณะนะครับ มีหลายลักษณะบางอันก็จะเป็นแอ่งนูนๆก็มีนะครับ ของปลอมเยอะนะครับ ของปลอมน่าจะเพี้ยนไปเลยแล้ว เล็ก ๆ แบบนี้ของปลอมนะครับ รายละเอียดไม่ได้ เก๊ไม่เหมือนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหัวแหวน หัวแหวนก็เช่นเดียวกันนะครับแกะลายเหมือนกันนะครับหัวแหวนหัวแหวนกันเนี้ยเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเหมือนกันนะครับเพียงแต่นะครับอันนี้เขาเขาเอามาทำหัวแหวนนะครับแต่อันนี้เขาทำเป็นหูในตัวนะครับอ่านะครับเขาเลื่อยเป็นแผ่นหูนะครับอันนี้มาแกะเป็นหัวหัวแหวนนะครับช่างเดียวกัน แหมกล้องนี้ส่องลำบากเกินอ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเห็นไหมมีการขุดเห็นไหมครับมีการขุดพื้นนะครับแล้วก็จะลงถมแบบเสมอเออถ้าสวยๆจะเหมือนเหรียญสี่เหลี่ยมเลยนะครับรายละเอียดดีมาก นะครับรายละเอียดดีมากนะครับหลวงพ่อจงนี่ท่านเป็นพระเก่งมากนะครับแต่ท่านอายุยืนเป็นพระสมัยสงครามโลกนะครับสองสงครามโลกสองสี่แปดห้าโด่งดังมากนะครับแล้วก็พิธีสุดท้ายที่ท่านมาปลุกเสกก็คือพิธีวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หก นะครับท่านเก่งมากนะครับต้องบอกว่าท่านเก่งมากนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับเวลาไปเจอนะครับดูงาน นะครับงานแกะละเอียดนะครับแกะให้ละเอียดละเอียดแบบนี้อันนี้สวยมากนะไออันที่เลี่ยมพลาสติกเนี่ยนะครับถือว่าสวยมากอันที่เป็นแหวนเนี่ยเป็นพระเป็นเป็นเป็นใช้มานะครับแต่จริงๆแล้วเท่ากันเหมือนกันแต่เพียงแต่แยกเป็นหัวแหวนกับหัวแหวนกับอ่าเป็นเหรียญนะครับอ่าหายากพอกันนะครับราคาตอนนี้จับต้องได้นะครับราคาผมว่าน่าจะ หมื่นกว่าบาทนะครับเหรียญหนึ่งหมื่นกว่าบาทยังไม่แพงมากนะครับยังไม่แพงมากแต่นะครับค่อนข้างค่อนข้างหายากหาสวยยากนะครับอ่าหาสวยยากนะครับหาหายากแต่ว่าไม่ได้แพงนะครับอ่าก็ใครมีก็นะครับเก็บให้ดีนะใครมีเก็บให้ดีแบบนี้มีมีราคาและใช้ดีนะหลวงพ่อจงเนี่ยเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับผมบอกเลยว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นพระเกจิที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับโอเคละนะครับนี่คือเหรียญลงถมนะครับเหรียญลงถมเล็กนะครับเหรียญลงถมชนิดจิ๋วเลยของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับอ่าใครมีก็มาศึกษาแบบนี้นะครับถ้ามีแบบนี้แท้ใครมีผมรับเช่านะแบบนี้ใครมีผมรับเช่าท่านใดมีพระแบบนี้ที่ผมไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นะครับก็สามารถนำมาปล่อยให้ผมเช่าได้นะครับส่งไลน์นะครับส่งไลน์มาก่อนนะอ่าจำเพื่อนๆจำนะส่งไลน์ถ่ายรูปชัดๆขั้นตอนนะครับถ่ายรูปชัดๆนะครับส่งไลน์มาที่ T O N E แปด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  นะครับใส่ at sign ข้างหน้าด้วยถ้าเกิดท่านบอกโอ้ยผมเล่นไม่เป็นผมทำไม่เป็นให้ใครก็ได้ให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องให้คนรู้จักท่านที่ทำเป็นส่งมานะครับส่งให้และรอตอบกลับนะครับถ้าเกิดว่ามีการตอบกลับทักกลับไปเนี่ยแสดงว่าพระท่านมีโอกาสแท้แล้วมีโอกาสที่จะได้เงินล้านกับผมนะครับผมต้องบอกเลยว่าเอาพระมาแลกเงินล้านกับผมได้ถ้าเกิดว่าพระท่านมีมูลค่าเป็นล้านจริงๆผมรับเช่าพระร้อยยันล้านไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านผมรับเช่าหมดนะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับแต่ต้องส่งไลน์มาก่อนสิ่งสำคัญที่สุดถ้าท่านท่านส่งไลน์มาแล้วถ่ายรูปชัดๆแล้วทิ้งเบอร์โทรด้วยนะครับถ้าผมสนใจผมติดต่อกลับทันทีนะครับต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าจริงๆแล้วพระของท่านที่อยู่กับท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้มูลค่าแต่พออยู่กับผมเนี่ยมันกลายเป็นของที่มีมูลค่าทันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกมูลค่าบอกราคาประเมินราคาให้ท่านได้เพราะฉะนั้นส่งมาครับและสามารถส่งมาทางไปรษณีย์ได้นะครับส่งมาไปรษณีย์ทำยังไงครับ ถ่ายรูปภาพของท่านก่อนนะครับและใส่กล่องแพ็คไปรษณีย์แล้วส่งมาที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับมุมด้านล่างนี้นะครับส่งมาตามที่อยู่นี้นะครับพอส่งมาแล้วนะครับ add ไลน์ทักนะส่งไลน์มาอีกทีว่าส่งของแล้วนะครับคุยกับแอดมินแอดมินเรียบร้อยส่งของแล้วถ้าแท้นะครับท่านบอกราคาหรือให้ผมประเมินราคาถ้าแท้ผมโอนเงินให้ท่านทันทีนะครับสามารถหลายช่องทางเลยต้องบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีนะครับเราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านมีพระแท้ขอให้ทุกท่านได้เอาพระมาเปลี่ยนเป็นเงินในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เงินทุนสำคัญนะครับอยากเปลี่ยนพระเครื่องของท่านทรัพย์สินของท่านเป็นเงินทุนปรึกษาผมได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทั้งทั้งทั้งใน Facebook และทาง YouTube ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับใกล้ สามแสน sub แล้วนะครับยังไงก็นะมาฉลอง สามแสน sub ด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสอง ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้าร้อย บาท กับความรู้ พระเครื่องกว่า สี่ร้อย องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่มหนึ่งกับสองนะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ คิว อาร์ code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่มสองคุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่มสองนะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเลยครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสักร้อยเล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด